โรงเรียนภูเวียงวิทยายน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ภายใต้การนำของนางวนิดา เครือไกรวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 14 คน นักเรียน 184 คน ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ขอรายงานผลการปฏิบัติงานดังนี้ 1. ด้านการกำหนดนโยบายและการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนภูเวียงวิทยายน ได้กำหนดจุดเน้นคุณภาพการศึกษา ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เพื่อต่อยอดสถานศึกษาสู่ห้องเรียนคุณภาพ และครูคุณภาพ โดยมีวัตถุประสงค์การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรม เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 โดยมีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ของครู เพื่อพัฒนาด้านการคิดของผู้เรียน โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบเปิดและการศึกษาชั้นเรียน 2. ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนภูเวียงวิทยายน ได้เปิดทำการเรียนการสอนในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 และได้ทำข้อตกลงกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 โดยได้ร่วมกันวางแผนพัฒนาผ่านกระบวนการ PLC โดยมีการดำเนินการดังนี้ ในเดือนมิถุนายน มีการจัดการเรียนการสอนตามปกติในโรงเรียน ภายใต้มาตรการควบคุม ศบค มีการจัดการเรียนรู้ผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการสอนเสริมหลังเลิกเรียน วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ในระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน ทางโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน คือ On Hand และออนไลน์ โดยมีการแจกแบบฝึกหัด และติดตามงานเป็นสัปดาห์ อาศัยความร่วมมือของผู้ปกครองในการจัดการเรียนรู้ เมื่อสถานการณ์ไม่มีคนติดเชื้อในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดสอนเสริมกลุ่มย่อยให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองไปสอนนักเรียนที่บ้าน และมีการสอบถามติดตามสถานการณ์ปัญหา ผ่านช่องทางไลน์กลุ่ม ในชั้นเรียน ผ่านโทรศัพท์ คุณครูมีการตรวจแบบฝึกหัดของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ และรวบรวมส่งผู้บริหาร เพื่อติดตามการจัดการเรียนการสอนทุกสัปดาห์ 3. ด้านการบริหารทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการพัฒนาด้านอาคารสถานที่ดังนี้ 1. ปูกระเบื้องโรงอาหารจากงบประมาณที่บริจาค 65,000 บาท 2. ต่อเติมห้องน้ำอนุบาล เพื่อให้ถูกสุขลักษณะ 4. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ในรอบ 6 เดือนได้มีการพัฒนาตนเองดังนี้ 1. ได้รับการคัดเลือกจากคุรุสภา ให้รับการพัฒนาทางวิชาชีพจาก 3 สถาบันได้แก่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สถาบันนี้จากประเทศญี่ปุ่น และศูนย์พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม เป็นระยะเวลา 6 เดือนอย่างต่อเนื่อง 2. ได้รับการอบรมโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ 3. ได้รับการประชุมชี้แจงการวัดและประเมินผลทางการศึกษา 4. การประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้ในอนาคตของคุรุสภา 5. ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะการจัดประสบการณ์การเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 6. ได้เข้าร่วมกิจกรรมการเปิดชั้นเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 16 ของสถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียน มหาวิทยาลัยขอนแก่น 7. ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการในการจัดทำสื่อการสอน ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา จากการดำเนินงานตามนโยบาย และข้อตกลงกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ประกอบกับความร่วมมือของคณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ส่งผลให้เกิดผลเป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่ยอมรับในรอบ 6 เดือนดังนี้ ด้านครูผู้สอน 1. รางวัลชนะเลิศ คุรุชนคนคุณธรรม จำนวน 1 รางวัล 2. รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดีเยี่ยม จำนวน 5 รางวัล 3. รางวัลการประกวดกิจกรรมเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 จำนวน 4 รางวัลดังนี้ เหรียญทองประเภทครูผู้สอนกิจกรรมการแข่งขันเรียงความ เหรียญทองแดงประเภทครูผู้สอนกิจกรรมการแข่งขันการแต่งกลอน รางวัลชมเชยประเภทครูผู้สอนกิจกรรมการแต่งกลอน 4. รางวัลนวัตกรขอนแก่น 5 ในการประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม เพื่อพลิกโฉมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จำนวน 5 รางวัล ได้แก่ ระดับดีมาก คุณครูดวงจันทร์แก้วเวียง คุณครูดุษฎีเชื้อกลางใหญ่ ระดับดี คุณครูศิวาพรชะอุ้ม ระดับชมเชย คุณครู Arunee Tupsai คุณครูรักสุดาสารผล 5. คุณครูได้รับการพัฒนาส่งเสริมในด้านวิชาชีพครบทุกคน ได้แก่ 1. การใช้สื่อดิจิทัลเพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน และรูปแบบออนไลน์ 2. การอบรมโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ 3. การอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะการจัดประสบการณ์การเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. การประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้ในอนาคตของคุรุสภา 5. การร่วมประชุมการวิจัยการศึกษาระดับชาติครั้งที่ 16 ของสถาบันวิจัยการศึกษา 6. การอบรมการวัดและประเมินผลการศึกษา 7. คุณครูได้รับการคัดเลือกจากคุรุสภา ในการพัฒนาวิชาชีพจาก 3 สถาบันเป็นระยะเวลา 6 เดือนอย่างต่อเนื่อง ได้แก่คุณครูดุษฎีเชื้อกลางใหญ่ 8. คุณครูได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 จัดทำสื่อวิดีทัศน์การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ได้แก่คุณครูดวงจันทร์แก้วเวียง ด้านผู้เรียน 1. นักเรียนได้รับรางวัลกิจกรรมการเขียนเรื่องประกอบภาพ เนื่องในกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันวาเลนไทน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 จำนวน 10 รางวัล 2. นักเรียนได้รับรางวัลเนื่องในกิจกรรมวันภาษาไทย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 จำนวน 13 รางวัล 3. นักเรียนทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์น้อย เพื่อรองรับการประเมินเป็นอุทยานธรณีระดับโลกในปี 2565 4. นักเรียนสามารถศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น100%และมีผลการสอบเรียนต่อในสถาบันศึกษาที่มีชื่อเสียงดังนี้ ห้องเรียนพิเศษโครงการวิทย์คณิต ของโรงเรียนกัลยาณวัฒน์จำนวน 3 คน ห้องเรียนพิเศษโครงการความสามารถพิเศษ ของโรงเรียนภูเวียงวิทยาคมจำนวน 3 คน สอบติดอันดับ 1 ของโรงเรียนเวียงวงกตวิทยาคม และสอบติดท็อป 10 ของโรงเรียนเวียงวงกตวิทยาคม จำนวน 4 คน 5. มีคะแนนเฉลี่ยรายบุคคลติดท็อป 10 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 วิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ด้านผู้บริหาร 1. รางวัลชนะเลิศ ในการประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ 2. รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม 3. รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของผู้บริหาร ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับดีเยี่ยม ด้านสถานศึกษา 1. โรงเรียนแกนนำวิถีพุทธ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 2. ยื่นส่งเพื่อขอรับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว จากเขตตรวจราชการที่ 12 3. โรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมการท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่น ที่จัดโดยการท่องเที่ยวและกีฬา 4. ค่าเฉลี่ยผลการทดสอบโอเน็ต ปีการศึกษา 2563 ของ 4 กลุ่มสาระ ได้อันดับที่ 8 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 จากความสำเร็จและความภาคภูมิใจในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา เกิดจากความมุ่งมั่น ความเสียสละของผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข